KP Lampang Estate 1019 โอกาสทอง ที่ดินสวนผสมพร้อมบ้านพักใกล้เมืองลำปาง หมู่บ้านนาแก้วตำบลนาแส่ง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง ราคาพิเศษเพียงไร่ละ 250,000 บาท เนื้อที่รวม 8 ไร่ 1 งาน 59 ตารางวา ราคารวมทั้งแปลง 262,500 บาทเท่านั้น รายละเอียดทรัพย์ บ้านปูนชั้นเดียวหนึ่งหลังพร้อมเข้าอยู่หรือพักเฝ้าสวน สวนผลไม้หลากชนิดต้นสัก สร้างมูลค่าเพิ่มในอนาคต พื้นที่ร่มรื่นลมเย็นทั้งวัน ถนนคอนกรีตเข้าถึงรถยนต์เข้าออกสะดวก เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักตากอากาศ ทำโฮมสเตย์ รีสอร์ทเล็กๆ ลงทุนทำสวนเกษตรผสมผสาน เก็บไว้เก็งกำไรในอนาคต ทำเลและการเดินทาง ใกล้ตลาดร้านค้าและเซเว่นอีเลฟเว่น ถึงเซ็นทรัลพลาซ่าลำปางเพียง 20 นาที โรงพยาบาลลำปาง โรงเรียนบุญยวาส 20-25 นาที บรรยากาศดีเงียบสงบแต่ไม่ไกลจากสิ่งอำนวยความสะดวก ติดต่อ KP Lampang Estate โทร 092 491 3934 Line ID 092 767 6317